สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ ชาวราศีมีนทุกท่านค่ะ ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายในเดือนมีนาคมพอดีเลยเนาะ สองห้าหกห้า ค่ะ เรามาดูกันดีกว่าในเรื่องของการเงินของชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เพิ่งมองว่าเป็นช่วงจังหวะที่ว่าต้องลุยต้องสู้นะคะ ในเรื่องของการหาเงิน บางครั้งไม่ได้อยู่บ้านไม่ได้อยู่กับครอบครัวนะคะ เป็นคนที่ว่าจะต้องอาศัยความจริงใจ อาศัยการติดต่อสื่อสาร การพบปะการพูดคุย ไม่ว่าจะเป็นนักการตลาดนักการขายหรือการแนะนำสินค้าต่างๆค่ะ ถามว่าเงินมีไหม มีนะคะ แต่จะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆนอนมานะคะ จะต้องลุยต้องสู้ค่ะ ในเรื่องของการงานนะคะ คุณสามารถทำงานขายฝันได้ หรืองานทำงานเกี่ยวกับแพคเกจจิ้ง ทำงานเกี่ยวกับของมีค่านะคะ หรืออะไรก็ตามที่ว่าไม่ใช่แค่ เอ่อ เป็นในเรื่องของไอ้นั่นก็ได้นะ คือการใช้ความคิดเช่นนักเขียนนะคะ เอ่อ พวกเขียนนิยาย เขียนกลอน เขียนอะไรต่างๆ ก็ยังทำได้นะคะ หรือขายความฝันให้กับคนอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจัดงานแต่งงานก็ได้ด้วย จัดเลี้ยงต่างๆนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับท่านที่มีอยู่แล้ว ตอนนี้เพิ่งมองว่าคุณก็ยังยึดเขานะคะ เป็นความรักหรือเป็นคนรักอยู่ แต่ทีเนี้ย มันมีบางเรื่องที่คุณเคยรู้สึกเจ็บ รู้สึกเสียใจ ก็เลยทำให้คุณสร้างกรอบของตัวเองขึ้นมานะคะ ดังนั้นคุณจะต้อง ปรับตรงนี้นิดนึงอะค่ะ คืออาศัยการพูดจา อาศัยความอ่อนโยนเข้าไปคุยติดต่อกันนะคะ เพื่อที่สิ่งต่างๆจะได้เข้าใจกันมากขึ้นนะคะ สำหรับท่านที่ยังไม่มีอะค่ะ เพิ่งมองว่าตอนนี้ค่ะ ตัวคุณนะคะ ก็คืออาจจะเคยอกหัก เคยผิดหวัง หรือมีปัญหาอะไรในเรื่องของความรัก ทำให้ตอนนี้ตัวคุณยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นกับใครนะคะ หรือถ้าคุณจะยึด เอ่อ ในเรื่องของสเปคอะไรบางอย่าง มันก็เป็นสิ่งที่คุณ เคยประสบมา เช่นในเรื่องของ <coughs> ความซื่อสัตย์นะเนาะ เช่น เอ่อ คุณอาจจะเคยโดนนอกใจอย่างเงี้ย คุณก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่า ยึดมีตรงนี้เป็นหลักคุณก็จะพิจารณาก่อนคนอื่นอย่างนั้นนะคะ นะคะ สำหรับไพ่อยากบอกอะไร ไพ่บอกว่าคุณต้องระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง การมีปัญหากับผู้อื่น การไม่เข้าใจกันนะคะ ดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือคุณต้องมีการจัด ระเบียบจัดการวางแผนงาน มีเป็นขั้นเป็นตอนการทำสัญญาอะไรต่างๆให้ชัดเจนเพื่อหลีกเลี่ยงนะคะ ค่ะ ยังไงก็ขอให้ชาวราศีมีนนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ ในเดือนมีนาคม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยใน Youtube นะคะ ดูดวงผึ้งน้อย แล้วก็ใน Facebook ที่เพจดูดวงผึ้งน้อยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ